ก็สวัสดีครับก็พาดูอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ยาว เหมือนกันครับคันสี คันนี้อีก 3-4 วันก็เสร็จนะครับ ดูครับ ให้ดูเองเลยนะครับ ก็ใครที่มองหารถไปทำกระบะเทรลเลอร์นะครับ เราสอบถามเข้ามาได้นะครับ เก็บรายละเอียดใหม่นะครับ ก็อีก 3-4 วันก็เสร็จนะครับ กระบะยาวแท้นะครับจากญี่ปุ่น คันสียาวนะครับ เครื่องก็เป็น AO9C นะครับ คันนี้ ดูหัวเขียวครับ สีเขียวครับมุก เขียวประกายทองนะครับสวยนะครับคันนี้ ก็เก็บภายในนะครับเก็บภายในให้หมดนะครับ กำลังรื้อข้างบนรื้อนะครับรื้อ เก็บรายละเอียดนะครับ ดูสีเขียวนะครับ สวยมากเลยนะครับสีนี้ ก็สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สวยๆเนียนๆเลยนะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ราคาอยู่ที่1.3 ล้านนะครับ โดยประมาณนะครับไม่เกิน1.3 ล้านนะครับ เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับแท้ทั้งคันนะครับมีเล่มพร้อมนะครับ คือเราจะซื้อแค่หัวคัสซีไปก็ได้นะครับแล้วก็ไปขึ้นกระบะเองก็ได้นะครับ เหมาะที่จะเอาไปทำเป็นกระบะลากรถเกี่ยวนะครับ เพราะว่ายาวใช้ได้เลยครับ12 เมตร ถึงหรือเปล่านะผมก็ไม่ทราบ คัสซีสวยๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดตรงคัสซีครับคิดว่านะยังไม่ได้พ่นสี นี่ครับ สวยมากเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถังลมก็มี3ถังนะครับ แล้วก็เป็นแบตลูกใหญ่นะครับแบตลูกใหญ่2ลูก ม120 115 120 ประมาณนี้นะครับ น่าจะใช้ระบบ ไฟฟ้าหรือเปล่าคันนี้ ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็เป็น ใช้ไฮดรอลิกยกหัวครับคันนี้ ที่กดฝั่งนี้นะครับ ข้างล่างนี่ยังสวยอยู่เลยนะครับยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะแต่ว่ายังสวย สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ก็ฝากด้วยนะครับ เนียนมากครับ ส่วนข้างล่างนู้น เมื่อวานรีวิวไปแล้วนะครับข้างล่างนู้น ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ